สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมเดียจากเพจเดียร์อุทัย FC ครับที่ติดตามทั้ง ทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ วันนี้มาให้เพื่อนชม พระนางกำแพงสามครับ ถ้าทางกำแพงเพชรจะเรียกว่าพระนางกำแพงนะครับ พระนางกำแพงครับสายกำแพงนะครับสายพระกำแพงเพชรนะครับ พระนางกำแพงสามเป็นพระเนื้อดินนะครับเพื่อนๆเป็นพระเนื้อดินนะครับ สังเกตนะครับสังเกตอันนี้เป็นเนื้อสีออกเป็นพิกุลนะครับ สีออกพิกุลครับพระ นางกำแพงสามเนี่ยครับ เท่าที่สังเกตนะครับจะสีเหมือนพระ ออกใหม่นะครับแต่ว่าเนื้อเหี่ยวย่นครับเพื่อลองสังเกตนะครับ พระสีส้มครับเหมือนจะใหม่นะครับ แต่เพื่อนเห็นความเหี่ยวย่นไหมครับ บนผิวพระเนี่ยครับ มีความเหี่ยวย่นเลยนะครับ บนผิวพระครับ แล้วก็สังเกตที่เอวพระด้วยนะครับ พระนั่ง ถ้าพระนั่งกำแพงทำไมครับเอวก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อลองสังเกต ตัวจริงหายากมากนะครับเพื่อนๆลองดูไว้นะครับ เนื้อจะมีความแข็งครับ ดูพื้นผิวนะครับ ดูลองดู เป็นพระแผงนะครับก็ตัดมาสามเลยเรียกพระนาง กำแพงสามครับ ตัวจริงหายากนะครับ เพื่อนดู ส่วนใหญ่จะเป็นที่หวงแหนมากครับของคนกำแพงเพชรนะครับ ก็เช่ามาไว้ศึกษานะครับ เพราะถ้าเราไม่มีเอาไว้ดูเราจะไม่รู้ ว่า เนื้อสายเนี้ยเขาจะดู ยังไงบ้างครับ ทำให้เราดูพลาดนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับความเก่าครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เพื่อนที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเพจเดียร์อุทัย FC นะครับ ฝากกดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามครับ เห็นความเก่านะเพื่อน เขาเป็นพระแผงตัดครับ เหมือนมีแร่เลยนะครับ เห็นไหมครับสีขาวๆครับ แร่อยู่ในเนื้อครับ นะครับ เพื่อนดูคร่าวๆเหมือนพระใหม่นะครับแต่เก่านะครับ เปิดลองดูไว้นะครับ ถือให้มือให้ดูครับ หายากมากครับตัวจริง สังเกตพระเก่าเนี่ยเนื้อ มันก็จะดูเหมือนมันวาวๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากอาจจะโดนสัมผัสหรือว่า โดนอะไรมาบ้างครับ วันนี้สีแห้งเหมือนพิกุลแต่ว่ามีความเหี่ยวย่นครับ ออกส้มๆพิกุลส้มๆครับ ครับขอบคุณที่เพื่อนที่ติดตามเพจเดียร์อุทัย FC นะครับผมเดียร์อุทัย แล้วก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ลงเพื่อนชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ